ในการประกวดออกแบบบ้านเพื่อประหยัดพลังงาน มีแบบบ้านอยู่3หลังที่ได้รับการคัดเลือกและนำมาสร้างขึ้นจริงในมหาวิทยาลัยรังสิต จะสวยงามและประหยัดพลังงานได้จริงหรือไม่ต้องติดตามครับ
ทางนี้เลยครับอาจารย์ ผมเคยแวะเวียนผ่านมาได้ยินเขาล่ำลือกันว่า ที่นี่มีบ้านประหยัดพลังงาน แต่เอ๊ะ ในมหาวิทยาลัยง่ายกลับมีบ้านมาสร้างในนี้ได้แม่เส้นใหญ่หรือเปล่าครับเนี่ย
คือเดิมเนี่ยนะคะสำนักงานนโยบายพลังงานและแผนพลังงานเนี่ยนะคะเขา มีการ ออกแบบบ้านในกระดาษนะคะแล้ว การอนุรักษ์พลังงานเนี่ยนะก็จะมี ให้ดูแบบบ้านซึ่งยังไม่มีการสร้างขึ้นจริงนะคะอย่างนั้นตรงนี้นะคะแนวนโยบายของเขาเนี่ยคืออยากให้มีบ้านที่สร้างขึ้นจริงนะคะในการอนุรักษ์พลังงานและประชาชนหรือผู้สนใจเนี่ยมาดูบ้านตัวอย่างจริงๆเลยสามารถที่จะสัมผัสหรือแตะต้องได้หรือก็เลือกแบบบ้านหลากหลายได้นะคะก็จะมีแบบบ้านให้เลือกหลายๆแบบบ้าน
แบบบ้านที่ว่าก็คือแบบบ้านทั้ง3หลังนี่ยังไงล่ะครับแม่จะดูแต่โมเดลคงไม่เห็นภาพต้องตามไปดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ อย่างหลังแรกนี่เขาว่ามีดีที่วัสดุเพราะเป็นฉนวนทั้งหลังจึงกำบังความร้อนเข้าบ้านได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญนะครับบ้านทุ่งอาทิตย์ยังเสนอแนวคิดกรองแสงแดดด้วยไม้ระแนงและการทำหน้าต่างหลบเข้าไปไม่ให้แสงแดดส่องเข้าไปอีกด้วยล่ะครับ ส่วนที่ถัดมาก็เป็นบ้านหลังที่สองที่เจ้าของให้ความสำคัญกับการระบายอากาศจึงออกแบบหลังคาให้เอียงหลีกเลี่ยงการกักเก็บความร้อนจากผนังในอาคารได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ บ้าน set Black House หลังนี้นะครับไม่ได้มีดีแต่หลังคาแต่ยังหาไม้ระแนงมาตกแต่งเป็นกำแพงชั้นที่2เพื่อกรองความร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วยล่ะครับ ส่วนหลังสุดท้ายคือ hybrid house ที่รวมเอาวัสดุหลากหลายชนิดมาใช้ในการสร้างบ้านหากต้องการจะติดแอร์ห้องไหนเขาก็จะใช้ฉนวนหุ้มห้องนั้นเป็นพิเศษส่วนห้องครัวหรือห้องน้ำก็จะใช้เพียงแค่อิฐแดงฉาบปูนธรรมดาธรรมดาเพื่อลดปัญหางบประมาณบานปลายให้ด้วยยังไงล่ะครับ
ตั้งโจทย์ให้เขาว่า ในการก่อสร้างงบประมาณนี้คือ 1,500,000 บาทต้องไม่เกินจากนั้นนะคะอย่างนั้นบ้าน3หลังนะคะที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยในราคางบประมาณ 1,500,000 บาทค่ะซึ่งราคาตรงนี้ก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะแล้วก็ ใช้พลังงานก็ไม่สิ้นเปลืองด้วยมันก็คุ้มค่ากับการลงทุนตรงนี้แล้วก็อยู่ในระดับครอบครัวเล็กๆได้นะคะ
แหมทีนี้ละครับ จะครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ ถ้าสนใจก็สามารถเยี่ยมชม และขอแบบบ้านได้ที่มหาวิทยาลัยรังสิตแต่ตอนนี้บ้านทั้ง3หลังก็อยู่ในระหว่างการตรวจวัดการใช้พลังงาน วัดอุณหภูมิภายในบ้าน และก็วัดการสิ้นเปลืองไฟฟ้า และทดสอบลมที่ผ่านเข้าไป เพื่อให้ได้ข้อสรุปว่า บ้านหลังไหนจะอยู่แล้วเย็นสบาย โดยใช้พลังงานจากธรรมชาติ ได้เกิดประโยชน์สูงสุดยังไงล่ะครับ
ตอนจากนี้ไปจะมีการบันทึกตรวจวัดการใช้พลังงานของบ้านแต่ละหลัง เพื่อนำมาเปรียบเทียบให้ได้แบบบ้านประหยัดพลังงานมากที่สุด แล้วนำมาเผยแพร่ให้เป็นทางเลือกในการสร้างบ้านที่รู้ค่าพลังงานของเมืองไทยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน